รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สุขใจไทยแลนด์ในวันนี้ จะพามาสัมผัสปรากฏการณ์ความสุขครั้งใหม่ ของโรงพยาบาลเกาะสีชังจังหวัดชลบุรี และโรงพยาบาลธัญญารักษ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน ความสุขที่มาพร้อมกับระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ แสงอาทิตย์ที่ส่องลงมามากมายไม่มีวันหมดเนี่ย เราเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
แสงอาทิตย์เอาไว้ผลิตไฟฟ้าได้ครับ
ถ้าพูดถึงพื้นที่ห่างไกลนะคะ อย่างเกาะกลางทะเลหรือว่าภูเขาสูงๆเนี่ยก็คงจะมีปัญหาเรื่องของไฟฟ้าที่เข้าถึงยากใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าวันนี้ความสุขเดินทางมาถึงแล้วค่ะ เพราะว่าโรงพยาบาลเกาะสีชัง แล้วก็โรงพยาบาลธัญญารักษ์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นฐานปฏิบัติการที่คอยรักษาชีวิตคนทั้งชุมชนเนี่ยเขาได้เก็บเกี่ยวความสุขค่ะ ในการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ใช้กันแบบฟรีๆค่ะ และเช้านี้นะคะมินก็เดินทางมาถึงเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีแล้วค่ะ ถึงเวลาที่เราจะไปตามภารกิจเก็บตะวันกลางเกาะกลางทะเลกันค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้ย bro ขอแอร์แบบเย็นเฉียบ เปิดทีเดียวอะโลกทั้งใบนั้นเย็นเจี๊ยบ ถ้าให้เนี้ยแบบผมขอแบบประหยัดไฟอะถ้าเกิด bro ไม่มีผมคงต้อง
มีครับ ต้องรุ่นนี้แบบไม่กินไฟ ขอแค่โบรนั้นต้องใส่ใจ ปลูก
ปลูกแล้วเย็นทั้งคุณเย็นทั้งบ้าน ถ้าอยากเย็นกันทั้งเมือง แค่ปลูกแล้วแชร์พร้อมแฮชแท็กมาร่วมปลูกเพื่อเปลี่ยนไปพร้อมกัน ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
ช่วงนี้ผมดวงไม่ค่อยดีเลย
ต้นวาสนาเสริมโชคลาภ
แต่ธุรกิจก็ขัดสนการเงินไม่ดีความรักก็แย่อาจารย์พอจะ
เพราะชีวิตที่ดี คือชีวิตที่มีต้นไม้อยู่รอบๆ
ครับ ปลูกแล้วชีวิตดี
ออเดอร์เข้าเฮีย
ถ้าอยากชีวิตดีกันทั้งเมือง แค่ปลูกแล้วแชร์พร้อมแฮชแท็กมาร่วมปลูกเพื่อเปลี่ยนไปพร้อมกัน ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
เกาะสีชังเป็นเกาะขนาดเล็กนอกชายฝั่งจังหวัดชลบุรีค่ะ ทั้งยังเป็นอำเภอที่เล็กที่สุดในประเทศไทยด้วย ว่าแต่ที่ผ่านมาชาวเกาะสีชังรวมถึงนักท่องเที่ยว เขาใช้ไฟฟ้าจากไหนกันนะ
พี่ตุยใช่ไหมคะ พี่ตุยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องมีนเป็นไงบ้างเดินทางมา
มินนั่งเรือมานี่ก็เกือบชั่วโมงเหมือนกันนะคะพี่ตุย มินอยากเห็นแล้วค่ะว่าที่เกาะแห่งนี้เนี่ยค่ะใช้พลังงานจากที่ไหนบ้าง อาจจะรบกวนพี่ตุยช่วยพามินไปเที่ยวรอบเกาะหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
เราไปรถสองแถวคันนี้
ครับพัด
ไปกับเรารอบเกาะเลย
ใช่ครับ
เราไปกันดีกว่าค่ะ
ครับ
VIP มาก มีแค่2คน <laughs> พี่ตุยพามินมาที่ไหนคะเนี่ย มินเห็นไอ้เครื่องนี้กลมๆใหญ่ๆ มีจุดแดงๆตรงกลาง เหมือนเครื่องปาเป้าเลยค่ะพี่ตุยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นเครื่องเอาไว้ส่งสัญญาณไปหาเรือใหญ่หรือว่าเรือสินค้าที่วิ่งผ่านนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้บอกเขาว่าบริเวณนี้มีแนวสายเคเบิลไม่ให้เข้ามาใกล้เพื่อป้องกันไม่ให้สายไฟขาดครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นจุดต่อสายเคเบิลกับสายไฟครับที่จะส่งไปใช้บนเกาะทั้งหมดนะครับ
ตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นแนวของเส้นเคเบิลสายไฟที่ต่อมาจากฝั่งตรงนู้น
ใช่ ใช่ครับ
กี่กิโลคะมาถึงตรงนี้
ระยะทางประมาณ 12 กิโลครับ
อ๋อแล้วก็จะมีเครื่องนี้ที่คอยส่งสัญญาณบอกเรือว่าเอ้ยคุณอย่าเข้ามาตรงนี้มีสายเคเบิลอยู่
อืม ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
แต่ก็ยังมีเรือเข้ามาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถึงจะเปลี่ยนจากการใช้สายส่งเคเบิลใต้น้ำมาเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซล แต่คนบนเกาะก็ยังเจอปัญหาไฟฟ้าดับอยู่บ่อยๆค่ะ อย่างวันนี้เองก็ดับเหมือนกันค่ะ
ไฟดับไม่มีพัดลมข้างในบ้านก็ร้อนมากข้างนอกก็ไม่มีลมอีก
ไฟมันดับไงก็เลยต้องมานั่งหน้าบ้าน
พี่ตุยเลยชวนให้มินลองนึกภาพว่าจะดีแค่ไหนถ้าเรานำแสงอาทิตย์มาผลิตไฟฟ้าทดแทนได้จริงไหมคะ
โอ้ มีน้ำมะพร้าวด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้คือมะพร้าวจากเกาะสีชังเลยป่ะคะพี่ตุย
ใช่ครับเป็นมะพร้าวแท้ๆเลยครับ
มะพร้าวแท้ๆเลย
ใช่ครับ เป็นไงครับ
ชื่นใจ ชื่นใจมากมะพร้าวหวานเย็นอร่อยมากเลยค่ะ มีสงสัยอย่างหนึ่งค่ะว่าพอเรามาเปลี่ยนใช้เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิด วันไหนฝนตกมืดครึ้มไม่มีแดดเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วโรงพยาบาลหรือว่าชุมชนเนี่ยจะใช้พลังงานจากไหนอะ
ครับ ก็ที่โรงพยาบาลจะมีการโชว์แอปพลิเคชันว่าวันนี้ผลิตได้เท่าไหร่เท่าไหร่ครับถ้าเกิดผลิตน้อยก็จะใช้ไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาจนกว่าจะมีแสงแดดจนทำให้โซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้เต็มที่ครับ
คือเราจะใช้พลังงานสลับกัน
ใช่ครับ
ระหว่างโซลาร์เซลล์แล้วก็เครื่องปั่นไฟด้วย
ใช่ครับ
อ๋อมีขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ครับ อันนี้ก็จะบอกว่าวันนี้ครับโรงพยาบาลใช้ไฟไปเท่าไหร่
สีแดงนี่คืออะไรคะ
สีแดงนี่คือเป็นไฟจากการไฟฟ้าครับ ส่วนสีฟ้าเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์
อ๋อ เห็นแต่โซลาร์เซลล์ในมือถือ
ครับ
มินอยากจะเห็นของจริงบ้างค่ะพี่ตุ๋ย
ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
พาไปดูเลยนะ
ได้ครับที่โรงพยาบาลครับ
โอเค อ๋อพี่ตุ้ยตอนนี้เราถึงที่โรงพยาบาลเกาะสีชังแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
งั้นเราลงไปเลยเนาะ
ครับ
พี่ตุ้ยแล้วโซลาร์เซลล์อยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่ชั้น5ครับ
อยู่ชั้น5ต้องขึ้นไปข้างบนอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคมินขึ้นไปได้เลยไหมคะ
มา ครับขึ้นแล้วครับเพราะมีวิศวกรผู้ติดตั้งรออยู่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวมินขึ้นไปหาพี่วิศวกรเลยนะคะ
ได้ครับ
บ๊ายบายค่ะพี่ตุ้ย
บ๊ายบาย
โรงพยาบาลเกาะสีชังเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็กซึ่งต้องรับภาระใหญ่ในการดูแลสุขภาพของประชากรราว 3,500 คนบนเกาะรวมทั้งรองรับนักท่องเที่ยวถึง 400,000 คนต่อปีเลยทีเดียว ระบบไฟฟ้าที่มั่นคงจึงสำคัญกับโรงพยาบาลมากๆเลยล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อจ้าสวัสดีครับ
เมื่อกี้พี่ตุยส่งหนูขึ้นมาข้างบนนี้
อ่าฮะ
เห็นแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ข้างบนนี้คืออากาศแบบร้อนแรงมากๆแดดกำลังแบบจ้าเลยนี่คือแบบแดดจ้าแบบนี้คือแผงโซลาร์เซลล์ก็ผลิตไฟฟ้าได้เยอะเลยใช่ไหมคะ
โอ้แดดกำลังดีครับผม <laughs> ได้เต็มที่ครับผม
แล้วทีนี้เรื่องของพลังงานของโซลาร์เซลล์อะค่ะมันพิเศษยังไงบ้างอะคะ
ข้อดีเลยนะครับก็คือว่าต้นทุนในการผลิตเนี่ยไม่มีเพราะว่าเราใช้แสงอาทิตย์ได้มาจากธรรมชาตินะครับแล้วก็ในส่วนของการซ่อมบำรุงก็มีการซ่อมบำรุงที่ค่อนข้างน้อยนะครับก็คือว่ามีการเช็คระบบทั่วไปนะครับไม่ต้องใช้ผู้ที่มีความรู้เฉพาะทางมากเราก็สามารถที่จะดูแลรักษาระบบได้แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดมลพิษผมใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ที่นี่ติดตั้งกี่แผงอะคะ
ติดตั้งทั้งหมด 162 แผงครับ หลักๆ แล้วก็คือเราก็จะดูความต้องการของทางโรงพยาบาลก่อนว่าทางโรงพยาบาลเนี่ย เขาใช้ไฟอยู่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาดูในส่วนของพื้นที่ติดตั้งว่าพื้นที่ติดตั้งตรงไหนมีความเหมาะสมนะครับเหมาะสมในืเรื่องของโครงสร้างที่จะรองรับน้ำหนักของแผงได้นะครับ
อ ม อ๋อค่ะ
เหมาะสมในแง่ของการเดินสายไฟก็ดูหลายๆ อย่าง แล้วก็มาประจวบเหมาะกับที่บนหลังคาตรงนี้
<laughs>
นะครับ
ขออนุญาต
จ้ะ
จับได้ไหมคะมันร้อนไหมคะ
ได้ครับอันนี้ได้ ร้อนนิดหน่อย
อ้าวมันไม่ร้อนเหรอคะ
ร้อนนิดหน่อยร้อนนิดหน่อยเนื่องจากว่ามันก็เป็นแสงแดด
โอ้
มาเผานะครับแต่ว่า
มันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ
ก็ ยังทนได้ใช่จ้ะ
แต่ถ้าจับไปนานๆก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ
อ่าฮะ ครับเราก็อย่าโดนแล้วก็ยิ่งร้อนยิ่งดีเราจะได้
ยิ่งร้อนยิ่งดี
ได้พลังงานมากๆ
แผงหนึ่งเนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าได้เยอะไหมคะ
แผงหนึ่งได้330วัตต์หนึ่งแผงเนี่ยสามารถที่จะจ่ายไฟให้กับหลอดไฟได้ประมาณ16หลอด
โอ้ตลอดทั้งวันเลย
ตลอดเวลาที่มีแดด
อายุการผลิตไฟฟ้าของมันเนี่ยค่ะมันจะอยู่ได้นานแค่ไหน
ในการรับรองประสิทธิภาพของแผงเนี่ยผลิตได้ไม่ต่ำกว่า 80% ระยะเวลา 25 ปี
ตอนนี้นะคะมินก็อยู่ที่ห้องควบคุมระบบไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ค่ะมินอยากรู้ค่ะพี่ตีจากโซลาร์เซลล์ด้านบนดาดฟ้าเนี่ยค่ะระบบไฟฟ้าเนี่ยต้องเข้ามาที่เครื่องนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับหลังจากที่แสงแดดผ่านตัวโซลาร์เซลล์แล้วนะครับพลังงานก็จากแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะแปลงมาเป็นพลังงานไฟฟ้าตัวอินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานแปลงพลังงานไฟฟ้านะครับจากกระแสตรงเนี่ยเป็นกระแสสลับอยู่ในระบบแรงดันที่สามารถใช้งานได้
ค่ะ อืม
ของโรงพยาบาล
โอ้มีไฟขึ้นมาด้วยอันนี้มันเลขมันบอกอะไรบ้างอะคะ
ใช่ครับ ก็จะบอกข้อมูลเกี่ยวกับการใช้พลังงานแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับด้านนอกนะครับก็อันนี้ก็จะมีตัวแรงดันกระแสแล้วก็จะบอกข้อมูลต่างๆทั่วไปแล้วก็เป็นจำนวนที่ผลิตได้นะครับตัวโซล่าร์เนี้ยเราเป็นระบบ
ค่ะ
on grid นะครับก็คือต่อเชื่อมเข้ากับระบบไฟฟ้าของโรงพยาบาลเลยแล้วก็เชื่อมต่อระบบเครื่องปั่นไฟของโรงพยาบาลด้วยแล้วก็เชื่อมต่อของการไฟฟ้าได้ด้วยครับ
และโครงการติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของแนวคิด Sustainable Energy for Healthcare ของไทยออยล์และโครงการ Life for a Better Life ของ GPSC ที่นำความรู้และประสบการณ์ด้านวิศวกรรมของพนักงาน มาติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ขนาดกำลังผลิต 53.46 กิโลวัตต์ ให้กับโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ
ผอ.สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องมีนขึ้นไปดูโซลาร์เซลล์
โอ้โห ร้อนมากเลยค่ะผอ.
<laughs>
<laughs> แต่ภายใต้ความร้อนแรงคือโซลาร์เซลล์เยอะมาก
เยอะ
แสดงว่าที่โรงพยาบาลเนี้ยต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าเราเป็นโรงพยาบาลนะคะ การที่จะต้องมีไฟอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เราอยู่กับความเจ็บป่วยของประชาชนนะคะ และก็ชุมชน
อืม
อุปกรณ์ต่างๆ ใช้ไฟทั้งนั้นค่ะ ต้องใช้ไฟฟ้าในการช่วยผู้ป่วย
ค่ะ จากที่เราได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้แล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันแบบสร้างประโยชน์อะไรให้กับโรงพยาบาลบ้างอะคะ
สร้างเสถียรภาพค่ะอย่างแรกเลยทำให้เรามั่นใจที่เราจะมีไฟใช้ เนาะแล้วก็ยังลดค่าใช้จ่ายจากการไฟฟ้าด้วยนะคะทำให้เรามีเงินเหลือประมาณเดือนละประมาณ 20,000 บาท แล้ว 20,000 บาทเนี้ยเราก็ไปจ้างคนมาทำงานแล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงานของโรงพยาบาลให้มีศักยภาพมากขึ้น
คนไข้ก็ happy เนาะ
happy ค่ะคนไข้ก็มีความสุขแล้วอีกอย่างหนึ่งพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานสะอาดไม่มีผลเสียต่อชุมชนหรือสิ่งแวดล้อมรอบๆชุมชนคนทำงานก็มีความสุขค่ะเพราะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะคะไม่กังวลกับการทำงาน
จริงๆไทยออยล์มีวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งก็คืออยากจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนในสังคม เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองเห็นว่าในเรื่องของการรักษาพยาบาลก็เป็นปัจจัยพื้นฐานในเรื่องของคุณภาพชีวิตของผู้คนในสังคมนะครับเราก็เลยอยากจะนำระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับมาติดตั้งที่โรงพยาบาลผนวกเข้ากับองค์ความรู้ของไทยออยล์เองก็จะเป็นประโยชน์กับสังคมจะทำให้ระบบกระแสไฟฟ้าเนี่ยของทางโรงพยาบาลมีความมั่นคงขึ้นนะครับอันนี้ก็จะช่วยในการที่จะพัฒนาคุณภาพการให้บริการการรักษาพยาบาลการเก็บรักษายาต่างๆก็จะทำได้ดียิ่งขึ้น
ปรัชญาของเราในการทำธุรกิจคือเราให้ความสำคัญกับสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าไฟฟ้าที่ผลิตจากแสงอาทิตย์เนี่ยจะช่วยให้โรงพยาบาลเกิดเสถียรภาพในเรื่องของพลังงานไฟฟ้านะครับพลังงานทดแทนหรือพลังงานทางเลือกไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานเหล่านี้เนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยไม่ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกถ้าหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับทางด้านเรื่องการจัดการไฟฟ้าเนี่ยสามารถเพิ่มนะครับสัดส่วนของพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนได้เนี่ยก็จะช่วยทั้งทางตรงหรือทางอ้อมในการลดก๊าซเรือนกระจกลดภาวะโลกร้อนลงได้ครับ
เพราะอย่างนี้ระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ก็เลยเป็นทางออกด้านพลังงานที่ยั่งยืนและเหมาะสมที่สุดกับเกาะเล็กๆอย่างเกาะสีชังนั่นเองค่ะ
ช่วงนี้ผมดวงไม่ค่อยดีเลย
ต้นวาสนาเสริมโชคลาภ
แต่ธุรกิจก็ขัดสนการเงินไม่ดีความรักก็แย่อาจารย์พอจะ
เพราะชีวิตที่ดี คือชีวิตที่มีต้นไม้อยู่รอบๆ
ครับปลูกแล้วชีวิตดี
ออเดอร์เข้าเฮีย
ถ้าอยากชีวิตดีกันทั้งเมืองแค่ปลูกแล้วแชร์พร้อมแฮชแท็กมาร่วมปลูกเพื่อเปลี่ยนไปพร้อมกันปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
สวัสดีครับเอ้ย bro ขอแอร์แบบเย็นเฉียบเปิดทีเดียวอะโลกทั้งใบนั้นเย็นเจี๊ยบถ้าให้เนี้ยแบบผมขอแบบประหยัดไฟอะถ้าเกิด bro ไม่มีผมคงต้อง
ดีครับ ต้องรุ่นนี้แบบไม่กินไฟ
ขอแค่โบรนั้นต้องใส่ใจ
ปลูก
ปลูกแล้วเย็นทั้งคุณเย็นทั้งบ้าน ถ้าอยากเย็นกันทั้งเมือง แค่ปลูกแล้วแชร์พร้อมแฮชแท็ก มาร่วมปลูกเพื่อเปลี่ยนไปพร้อมกัน ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
หลังจากที่เรานะคะโบกมืออำลาท้องทะเลกันไปแล้ว ตอนนี้มินเดินทางขึ้นเหนือมาที่ดินแดนแห่งขุนเขาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
อย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะคะ ว่าโรงพยาบาลที่นี่ก็มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อเปลี่ยนแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะผอ.ผอ.คะคือมินนะคะเพิ่งจะกลับมาจากเกาะสีชังแล้วมินก็พบว่าที่นั่นมีปัญหาเรื่องของการใช้ไฟฟ้า
สวัสดีครับ อ๋อ ครับ
อยากทราบว่าที่โรงพยาบาลธัญรักษ์เองอ่ะมินเห็นเนี่ยมีแต่ภูเขาล้อมรอบแบบนี้อยู่ใกล้ภูเขาขนาดนี้มีปัญหาเรื่องของการใช้ไฟฟ้ายังไงบ้างคะ
เนี่ย โอ้เป็นปัญหาค่อนข้างหนักไม่ใช่แค่เป็นปัญหาของโรงพยาบาลอย่างเดียวนะครับเป็นปัญหาของทั้งจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นจังหวัดที่ไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ด้วยตัวเองจะต้องนำเข้าไฟฟ้าจากจังหวัดเชียงใหม่ส่งผ่านสายไฟฟ้าแรงสูงหน้าฝนที่มีพายุรุนแรงหรือทำให้สายไฟฟ้าแรงสูงเสียหายเราก็จะไม่สามารถมีไฟฟ้าที่จะใช้ได้ตลอดเวลาหรืออาจจะทำให้มีการปัญหาเรื่องของไฟฟ้าขาดแคลนโรงพยาบาลเองเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ต้องดำเนินการ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
24 ชั่วโมงไม่สามารถหยุดให้บริการได้ไฟฟ้าก็เปรียบเหมือนเส้นเลือดที่ทำให้เราสามารถดำเนินการต่อไปได้ครับ
อ่า ค่ะ ผอ.คะคือมีทราบมาว่าโรงพยาบาลธัญญารักษ์เนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่รักษาผู้ป่วยที่มีการเสพยาเสพติดโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับเราพบว่ายังมีการปลูกฝิ่นอยู่ในตามพื้นที่สูงต่างๆซึ่งทางภาครัฐเข้าถึงได้ยาก
อืม
การที่เราเข้ามาตั้งตรงนี้เราสามารถให้บริการผู้ที่ติดฝิ่นให้เขาสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างเท่าเทียมกับคนอื่นๆคนกลุ่มนี้ก็จะสามารถกลับไปประกอบอาชีพใช้ชีวิตได้ตามแบบปกติ
ทราบมาว่าที่เนี่ยมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เหมือนกันคะผอ
ตึกนี้เลยครับเรามีการติดตั้งเป็นระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาครับผม
ค่ะ
เพื่อมาช่วยจัดการกับปัญหาที่เราคุยกันตะกี้เรื่องของไฟฟ้าความมั่นคงทางด้านพลังงานเรามีความร่วมมือจากทางภาครัฐและภาคเอกชนก็มีทั้งมูลนิธิการส่งเสริมเพื่อการอนุรักษ์พลังงานของกระทรวงพลังงานนะครับร่วมกับบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนแล้วก็บริษัท GPSC ครับผม
อยากจะเห็นว่าโซลาร์เซลล์ของที่นี่เป็นยังไงบ้างอยากจะรู้ว่ามันต่างจากเกาะสีชังที่ไปดูมาหรือเปล่าค่ะ
ได้ครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะพี่บูนใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ครับผม
แผงโซลาร์เซลล์อยู่ไหนคะพี่บูน
อยู่ข้างบนดาดฟ้าครับ
ข้างบนดาดฟ้านี้ ขึ้นทางไหนคะเดี๋ยวพี่บูนขึ้นก่อนหรือว่าจะให้มินขึ้นก่อนดี
เดี๋ยวผมนำไปเองครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
มีช่องลับข้างบนค่ะ ให้เราต้องปีนขึ้นไปดูแผงโซลาร์เซลล์
ขึ้นไหวไหมครับ
ได้ค่ะ สบายมาก โอ้โห แอบเหนื่อยเหมือนกันนะคะ โอ้พี่บูลคะแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้มีทั้งหมดกี่แผงคะพี่
มีทั้งหมด108แผงครับ
โอ้ แล้วมินอยากรู้ว่าเนี่ยแผงโซลาร์เซลล์เป็นร้อยขนาดนี้พี่บูลดูแลยังไงบ้างอะคะ
เบื้องต้นเราเช็คจากแอปพลิเคชันนะครับว่ากำลังผลิตได้ตามมาตรฐานไหมแต่กรณีที่ค่าประสิทธิภาพลดลงครับเราก็ต้องขึ้นมาตรวจเช็คแผงครับ
สะดวกสบายมากเลยทำผ่านมือถือได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างนี้พอเราขึ้นมาดูอะค่ะพี่เราต้องเช็คอะไรบ้างอะคะ
เบื้องต้นก็เช็คแผงครับว่ามีรอยแตกรอยร้าวอะไรไหม
อื
แล้วก็อย่างพวกจุดต่อพวกนี้ฮะจุดต่อสายไฟ
ม ค่ะ แล้วพี่เรียนรู้วิธีการดูแลรักษามาจากไหนอะคะ
จากวิศวกรของทางไทยออยล์และ GPSC ครับเขาได้มาสอนในเรื่องของ
ค่ะ
การบำรุงรักษาการตรวจเช็คต่างๆครับ
ยากไหมคะพี่ตอนที่เรียนรู้
ยาก พอสมควรครับ
เรื่องโซลาร์เซลล์นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับพี่เลยใช่ไหมคะ
ใหม่มากเลยครับผมถือว่าเป็นโชคดีที่ได้มาเรียนรู้ในเรื่องของโซลาร์เซลล์เนี่ยครับ
อืม
และนี่ก็คือโฉมหน้าของทีมวิศวกรจิตอาสาที่พี่บุญพูดถึง ซึ่งเป็นผู้ออกแบบการติดตั้งตั้งแต่แรกเริ่มเลยค่ะ
ขั้นตอนการออกแบบเนี่ยก็เริ่มต้นจากการลงพื้นที่เพื่อดูในพื้นที่หน้างานว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยมีความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณกี่กิโลวัตต์นะครับซึ่งในโครงการนี้เราก็ได้ออกแบบระบบโซลาร์เซลล์ของเรานะครับโดยที่มีกำลังการผลิตติดตั้งอยู่ที่ 40.5 กิโลวัตต์
หลังจากเราได้ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ไปแล้วเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยก็จะใช้เป็น 2 ระบบ ก็คือกลางวันเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของโซลาร์เซลล์ที่สามารถที่จะผลิตและ supply ให้กับโรงพยาบาลนะครับ ในส่วนของตอนกลางคืนก็จะใช้ระบบไฟฟ้าที่เป็นของส่วนภูมิภาคเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น 2 ระบบนี้ทำงานเชื่อมต่อกันอยู่นะครับ
คุณผู้ชมลองเดาดูไหมคะ ว่าส่วนไหนของโรงพยาบาลที่ใช้ไฟฟ้าเยอะที่สุด คำตอบอยู่ที่นี่แล้วค่ะ
ที่นี่เป็นอาคารซักฟอกเสื้อผ้าของเครื่องใช้ที่เกิดจากการใช้งานของผู้ป่วย
ค่ะ
แล้วจุดนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าที่ใช้กำลังไฟในการทำงานเยอะที่สุด
ค่ะ
การเพิ่มประสิทธิภาพของโซลาร์เซลล์นะครับที่เราจะ
อืม
ใช้ในช่วงของที่กำลังการผลิตสูงสุด เราจึงเลื่อนกิจกรรมบางอย่างให้มาทำในช่วงที่กำลังการผลิตได้สูงสุดเช่นเราอาจจะเลื่อนในเรื่องของการซักผ้ามาอบมาปั่นในเวลาตอนเที่ยง
ค่ะ อ๋อ
จากการที่เราได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ
ค่ะ
ทำให้เราสามารถประหยัดไฟที่เกิดจากกิจกรรมเหล่านี้เราก็นำเงินที่ได้จากการประหยัดได้ไปเสริมคุณภาพในการดูแลผู้ป่วย เงินจำนวนนี้นะครับไปช่วยสนับสนุนในเรื่องของกิจกรรมปกติเนี่ยให้สามารถราบรื่นขึ้น
ค่ะ
พอเราได้มาอยู่รักษาตรงนี้แล้วบุคลิกหรือว่าสุขภาพดีขึ้นนะครับจากเด็กที่ติดยาไม่นึกไม่ฝันว่าในปัจจุบันเป็นพนักงานราชการมีความภูมิใจมากครับที่ทางโรงพยาบาลได้ส่งเสริมมีแนวทางที่ให้คนดีกลับคืนสู่สังคมจริงๆครับ
และนี่ก็คือของขวัญจากแสงอาทิตย์ที่มอบให้ชาวโรงพยาบาลธัญรักษ์ค่ะ
โซล่าดีดีมีความสุขแต๊เน้อ
โรงพยาบาลเฮาไฟแฮง
ลดก้าไฟฟ้าไปจัดหนัก
และยังรวมถึงคนแม่ฮ่องสอนต้นแบบเมืองอัจฉริยะด้วยค่ะ
Bye bye คาร์บอน สดชื่นขึ้นแต๊ะแต๊ะ
พอประชาชนมีไฟฟ้าใช้มีความมั่นคงทางด้านไฟฟ้าเนี่ยก็มีความสุขในเรื่องของการดำรงชีวิตในเรื่องของการประกอบอาชีพ
ค่ะ
นะครับคุณภาพชีวิตโดยรวมของประชาชนก็จะดีขึ้น
ค่ะ
การได้เข้ามาร่วมในโครงการนี้ก็คือถือเป็นว่าการนำเอาความรู้ ทักษะวิชาชีพของเรานะครับมา ประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมนะครับก็รู้สึกดีใจที่ได้เข้ามา ในโครงการนี้ครับ
ผมเองก็เป็นคนภาคเหนือก็มีโอกาสได้นำความรู้ความสามารถไปช่วยบ้านเกิด ค่าใช้จ่ายที่เราไปช่วยเขาหรือว่า save ให้เขาประหยัดมากขึ้นเขาสามารถที่จะไปต่อยอดในโครงการอื่นๆได้อีกนะครับ
คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงาน จากทะเลสู่ขุนเขาค่ะเพื่อที่จะพัฒนาระบบสาธารณสุขในพื้นที่ห่างไกลค่ะและทั้งหมดนี้นะคะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแบบสุดๆไปเลยค่ะแค่นี้นะคะเป้าหมายของการสร้างความสุขแบบยั่งยืนของคนไทยก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วค่ะ
สุขแท้ที่ยั่งยืน ไฟฟ้าที่ได้เสถียรภาพจากพลังงานสะอาดอย่างแสงอาทิตย์ทำให้คนไข้มีความสุข เจ้าหน้าที่มีความสุข และชุมชนก็มีความสุขไปด้วย